สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูกันณัฐ จันสิริชยา วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนชุดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มที่หนึ่ง เรายังอยู่ในหน่วยที่ห้า การหาร นักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสอง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคน ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถหาคำตอบและแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนได้ ต่อไปค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคน จากตัวอย่างในหนังสือ ในห้องประชุมต้องการจัดเก้าอี้ เก้าแถวแถวละ สิบสอง ตัว แต่มีเก้าอี้ในห้องประชุมเพียง หนึ่งร้อย ตัว ต้องซื้อเก้าอี้มาเพิ่มอีกกี่ตัว ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนทำความเข้าใจโจทย์ ข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร การจัดเก้าอี้ในห้องประชุม ข้อที่สอง ในห้องประชุมต้องการจัดเก้าอี้กี่แถว เก้าแถว ข้อที่สาม แต่ละแถวจะมีเก้าอี้กี่ตัว สิบสอง ตัว ข้อที่สี่ มีเก้าอี้ในห้องประชุมอยู่แล้วกี่ตัว หนึ่งร้อย ตัว ข้อที่ห้า โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าต้องซื้อเก้าอี้มาเพิ่มอีกกี่ตัว ต่อไปเป็นขั้นที่สอง เรื่องการวางแผน จากโจทย์การหาเก้าอี้ทั้งหมดที่ต้องการจัดในห้องประชุม ซึ่งใช้วิธีคูณ ประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนนำ เก้า คูณ สิบสอง เข้าเท่ากับตัวไม่ทราบค่า แต่มีเก้าอี้ในห้องประชุม หนึ่งร้อย ตัว ต้องซื้อเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัว จึงต้องใช้วิธีลบ ประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนวงเล็บ เก้า คูณ สิบสอง แล้ววงเล็บปิด ลบด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับตัวไม่ทราบค่า ขั้นตอนที่สาม ลงมือทำ บรรทัดแรก ในห้องประชุมมีเก้าอี้แถวละ สิบสอง ตัว บรรทัดที่สอง ต้องการจัดเก้าอี้ เก้า แถว นักเรียนนำ เก้า ไปคูณ สิบสอง ได้เท่ากับ หนึ่ง ร้อยแปด บรรทัดที่สามต้องใช้เก้าอี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดตัว บรรทัดที่สี่แต่มีเก้าอี้ในห้องประชุมเพียงหนึ่งร้อยตัว นักเรียนนำหนึ่งร้อยแปดลบด้วยหนึ่งร้อย บรรทัดที่ห้าต้องซื้อเก้าอี้มาเพิ่มอีกแปดตัว เวลาตอบนักเรียนเขียนทวนคำถามอีกรอบ ก็คือต้องซื้อเก้าอี้มาเพิ่มอีกแปดตัว ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่เป็นการตรวจสอบ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เมื่อจัดเก้าอี้เก้าแถวแถวละสิบสองตัว จะได้เก้าอี้มากกว่าหนึ่งร้อยตัว ดังนั้นคำตอบแปดตัวจึงสมเหตุสมผล เวลาที่เราตรวจคำตอบ เก้าอี้ที่มีรวมกับเก้าอี้ที่ซื้อมา หนึ่งร้อยบวกแปดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดและหนึ่งร้อยแปดหารสิบสองเท่ากับเก้า ต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ข้อที่หนึ่ง วีระต้องการจัดเก้าอี้ ในห้องประชุมจำนวน ยี่สิบสี่ แถวแถวละ สามสิบสอง ตัว แต่ในห้องประชุมมีเก้าอี้เพียง ห้าร้อย ตัว วีระต้องหาเก้าอี้มาเพิ่มอีกกี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนวงเล็บนำ ยี่สิบสี่ คูณ สามสิบสอง วงเล็บปิด แล้วลบด้วย ห้าร้อย เท่ากับตัวไม่ทราบค่า วิธีทำบรรทัดแรก นักเรียนเขียนว่า วีระต้องการจัดเก้าอี้ในห้องประชุมจำนวน ยี่สิบสี่ แถว บรรทัดที่สอง นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายคูณนะคะ บรรทัดที่สอง แถวละ สามสิบสอง ตัว นักเรียนนำ สามสิบสอง ไปคูณกับ ยี่สิบสี่ เรามาเริ่มการคูณกันเลยนะคะ สองคูณสี่ เท่ากับแปด สองคูณสอง เท่ากับสี่ ดังนั้น เมื่อเรานำสองไปคูณกับ ยี่สิบสี่ จะได้เท่ากับ สี่สิบแปด ต่อไปเรามาหาผลคูณในหลักสิบคือ สาม นะคะ นักเรียนใส่ศูนย์ในหลักหน่วยก่อน เพราะเราจะคูณตัวเลขที่อยู่ในหลักสิบ นักเรียนนำสามไปคูณสี่เท่ากับสิบสอง ใส่สองแล้วทดหนึ่งตรงเลขสองด้านบนนะคะที่อยู่ในหลักสิบ นักเรียนนำสามคูณสองเท่ากับหกแล้วบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ดังนั้นสามคูณยี่สิบสี่เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ นักเรียนนำสี่สิบแปดมาบวกกับ เจ จ็ดร้อยยี่สิบ ค่ะ เรามาเริ่มบวกกันนะคะ แปด บวกศูนย์ได้ แปด สองบวกสี่เป็น หก เจ็ดไม่มีตัวบวกดึงลงมาได้เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ บรรทัด บรรทัดนี้นักเรียนต้องเขียนว่าต้องใช้เก้าอี้ทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบแปด ตัว ต่อไปนะคะ บรรทัดต่อไป ในห้องประชุมมีเก้าอี้เพียง ห้าร้อย ตัว นักเรียนลบใช้เครื่องหมายลบค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาลบเลขกันค่ะ แปดลบศูนย์ได้ แปด หกลบศูนย์ได้ หก เจ็ดลบห้า ได้ สอง ดังนั้นบรรทัดนี้นักเรียนต้องเขียนว่าวีระต้องหาเก้าอี้มาเพิ่มอีก สองร้อยหกสิบแปด ตัว แล้วเวลาที่นักเรียนตอบนักเรียนเขียนทวนคำถามอีกรอบนะคะ ก็คือวีระต้องหาเก้าอี้มาเพิ่มอีก สองร้อยหกสิบแปด ตัว ต่อไปค่ะ มาดูข้อ สอง ข้อสอง ชาลีทำงาน ห้า วันได้เงินวันละ สามร้อยยี่สิบห้า บาท ในวันหยุดซื้ออาหารและขนมไปฝากคุณแม่ สองร้อยแปดสิบหก บาท ชาลีจะเหลือเงินกี่บาท นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์โดยการนำ สามร้อยยี่สิบห้า คูณ ห้า แล้ววงเล็บปิด ลบด้วย สองร้อยแปดสิบหก เท่ากับตัวไม่ทราบค่านะคะ วิธีทำบรรทัดแรกนักเรียนเขียนว่า ชาลีทำงานได้เงินวันละ สามร้อยยี่สิบห้า บาท แล้วคูณ ชาลีทำงาน ห้า วัน บรรทัดที่สองนะคะ นักเรียนนำห้าไปคูณกับ สามร้อยยี่สิบห้า เรามาคูณเลขกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนนำห้าคูณห้าได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นักเรียนใส่ห้าแล้วทดสองในหลักสิบ ต่อไปนะคะ นักเรียนนำห้าไปคูณสองเท่ากับสิบ บวกอีกสองเป็นสิบสอง ใส่สองในหลักสิบ ทดหนึ่งในหลักร้อย ห้า ไปคูณสาม ได้เท่ากับสิบห้า บวกอีกหนึ่งเป็นสิบหก บรรทัดนี้นักเรียนได้คำตอบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นักเรียนเขียนว่าชาลีได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อไปค่ะ บรรทัดที่สี่ นักเรียน เขียนว่าซื้ออาหารและขนมไปฝากคุณแม่เป็นเงิน สองร้อยแปดสิบหก บาท นักเรียนนำไปลบกับ หนึ่งพันหก ร้อยยี่สิบห้า เรามาลบเลขกันนะคะ ห้าลบหกไม่ได้ นักเรียนต้องกระจายสองที่อยู่ในหลักสิบให้ห้า เป็นสิบห้า สองก็เลยเหลือหนึ่ง สิบห้าลบหกเหลือเก้า ต่อไปนักเรียนนำหนึ่งที่อยู่ในหลักสิบลบแปดไม่ได้ นักเรียนต้องกระจาย หก ไปให้หนึ่งที่อยู่ในหลักสิบเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดไปลบแปดเหลือสาม หกกระจายไปแล้วเลยเหลือห้า ห้าลบสองเหลือสาม หนึ่งไม่มีตัวลบเราดึงลงมา ดังนั้นบรรทัดนี้นักเรียนเขียนว่าชาลีจะเหลือเงิน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า บาท เป็นคำตอบนะคะ นักเรียนก็เขียนตอบและเขียนทวนคำถามว่า ชาลีจะเหลือเงิน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า บาท ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่สาม มีข้าวสารสามกระสอบ กระสอบที่หนึ่งหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม กระสอบที่สองหนัก เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม และกระสอบที่สามหนัก เก้าสิบสาม กิโลกรัม นำข้าวสารทั้งหมดมารวมกันแล้วแบ่งใส่ถุงถุงละ ห้า กิโลกรัม จะได้ข้าวสารทั้งหมดกี่ถุง นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ ก็คือนำกระสอบข้าวสาร ที่หนึ่ง คือ แปดสิบห้า บวก กับกระสอบที่สอง เก้าสิบเจ็ด และบวกกระสอบที่สาม คือ เก้าสิบสาม เมื่อนำมารวมกันแล้ว นักเรียนก็นำไปหารห้านะคะ มาดูวิธีทำค่ะ บรรทัดแรก นักเรียนเขียนว่ากระสอบข้าวสารกระสอบที่หนึ่งหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม บรรทัดที่สอง ข้าวสารกระสอบที่สองหนัก เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม นักเรียนใส่เครื่องหมายบวกนะคะ บรรทัดที่สาม นักเรียนเขียนว่าข้าวสารกระสอบที่สามหนัก เก้าสิบสาม กิโลกรัม แล้วนักเรียนนำสามจำนวนมาบวกกัน เวลาบวกนักเรียนนำสามไปบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบ บวกอีกห้าเป็นสิบห้า สิบห้า นักเรียนใส่ในหลักหน่วยแล้วทดหนึ่งในหลักสิบ ทีนี้นักเรียนนำเก้า บวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดไปบวกแปดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ บรรทัดนี้นักเรียนจะเขียนว่า ข้าวสารทั้งสามกระสอบหนักรวมกัน สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ต่อไปนะคะ บรรทัดต่อไปนักเรียนเขียนว่านำข้าวสารแบ่งใส่ถุงถุงละ ห้า กิโลกรัม นักเรียน บรรทัดที่หก นักเรียนเขียนว่าจะได้ข้าวสารทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า หารห้า เรามาดูวิธีการหารนะคะ คุณครูตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วยห้า นักเรียนนำห้าไปหารสองไม่ได้ นักเรียนต้องดูตัวถัดไปเป็น ยี่สิบเจ็ด ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ลบ ยี่สิบห้า เหลือเศษ สอง นักเรียนดึงห้าลงมา ต่อไปนักเรียนนำห้าไปคูณห้าจะได้ ยี่สิบห้า นักเรียนนำ ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบห้า เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ดังนั้นคำตอบของนักเรียนคือ ห้าสิบห้า ถุง บรรทัดต่อไปนะคะ นักเรียนเขียนทวนคำถามอีกรอบหนึ่ง ตอบจะได้ข้าวสารทั้งหมด ห้าสิบห้า ถุงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ ซื้อถุงเท้า ห้า คู่ ราคาคู่ละ สิบแปด บาท กระเป๋า หนึ่ง ใบ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรองเท้า หนึ่ง คู่ รวมเป็นเงินทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบแปด บาท รองเท้าราคากี่บาท นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือนำ ห้าร้อยแปดสิบแปด ลบด้วย นักเรียนใส่ปีกกาใหญ่ก่อนนะคะ แล้วถึงจะวงเล็บ ห้า คูณ สิบแปด แล้ววงเล็บปิด บวกด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ปีกกานะคะ เท่ากับตัวไม่ทราบค่า วิธีทำบรรทัดแรก นักเรียนนำจำนวนที่อยู่ในวงเล็บมาหาคำตอบก่อน ก็คือถุงเท้าราคาคู่ละ สิบแปด บาท คูณด้วยบรรทัดที่สอง ซื้อถุงเท้า ห้า คู่ นะคะ นักเรียนนำ ห้า ไปคูณ สิบแปด เรามาเริ่มคูณนะคะ ห้า คูณ แปด เท่ากับ ห้า แปด สี่สิบ เศษศูนย์ ในหลักหน่วยแล้วทดสี่ ในหลักสิบ ห้า หนึ่ง ห้า บวกสี่ เป็น เก้า ดังนั้นบรรทัดที่สามนักเรียนเขียนว่าถุงเท้าทั้งหมดราคาเก้าสิบบาท ต่อไปนะคะ นักเรียนนำกับบรรทัดที่สี่นักเรียนนำกระเป๋าราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตั้งแล้วบวกกับเก้าสิบ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดทดหนึ่งในหลักร้อยนะคะ หนึ่งบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสอง ดังนั้นบรรทัดนี้นักเรียนเขียนว่าถุงเท้าและกระเป๋าราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาท ต่อไปนะคะ นักเรียนขึ้นบรรทัดใหม่ว่าซื้อถุงเท้ากระเป๋าและรองเท้ารวมเป็นเงินห้าร้อยแปดสิบแปดบาท บรรทัดถัดไปนักเรียนเขียนถุงเท้าและกระเป๋าราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาท นักเรียนนำไปลบกับห้าร้อยแปดสิบแปดนะคะ เรามาลบเลขกันนะคะ แปดลบเก้าไม่ได้ นักเรียนต้องกระจายแปดตัวถัดไปให้กับแปดเป็นสิบแปดนะคะ ทีนี้แปดที่อยู่ในหลักสิบก็จะเหลือเจ็ด เรามาลบ เรามานำสิบแปดเป็นลบเก้านะคะ ก็จะเหลือเก้า ทีนี้เจ็ดที่อยู่ในหลักสิบลบแปดไม่ได้ นักเรียนต้องกระจายห้าไปให้สิบเป็นสิบเจ็ด ห้าเมื่อกระจายไปจะเหลือสี่ สิบเจ็ดลบแปดเหลือเก้า สี่ลบสองเหลือสอง ดังนั้นรองเท้าราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นักเรียนก็ได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนก็เขียนทวนคำถามว่ารองเท้าราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราเรียนเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารละคนกันไปแล้ว นักเรียนค่อยๆฝึกทำนะคะ แล้ววันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ